สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองอีกช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับฝากกันด้วยนะฮะทั้ง2ลิงก์นะครับเรามากันที่เรื่องแรกครับก็เป็นเรื่องของการพรีวิวศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างอาร์เซนอลซึ่งเป็นเจ้าบ้านรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 22 มกราคม 2566 นะครับนะซึ่งวันเวลาทำการแข่งขันตามนี้แล้วก็เรื่องของการทำการแข่งขันเนี่ยเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับเรามากันที่ฝั่งของอาร์เซนอลก่อนแล้วกันนะครับเรื่องของการพรีวิวเจ้าบ้านนะครับสำหรับอาร์เซนอลเนี่ยมีผลงาน 5 นัดหลังเนี่ยถือว่า perfect แล้วกันนะครับเพราะว่ามีการชนะเวสต์แฮม 3-1 ไปเยือนไบรตันชนะ 4-2 นะครับเจอนิวคาสเซิลเสมอ 0-0 นะครับแล้วก็มีบอลถ้วยกับออกฟอร์ดยูไนเต็ด 3-0 ชนะแมตช์ล่าสุดกับสเปอร์ 2-0 ด้วยกันนะครับแล้วก็สภาพทีมโดยภาพรวมเนี่ยจะไม่มีกาเบรียล เชซุสแล้วก็ลิสนิลสันนะฮะซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่ามีตัวเลือกให้ใช้งานเพียงพอนะครับแล้วก็เพิ่งเซ็นในรายของแนวรุกรายใหม่อย่างเลอันโดร ทอซาเข้ามาด้วยนะครับก็ถือว่าครบเครื่องแล้วในตอนนี้สำหรับอาร์เซนอลแล้วก็ซึ่งก็กำลังอยู่ในช่วงที่มีความมั่นใจฟอร์มร้อนแรงอีกด้วยนะครับนะแล้วก็เรื่องของเกี่ยวกับทีมเยือนกันบ้างแมนยูเรานะครับเรื่องของผลงาน5นัดหลังเนี่ยนะฮะก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับเสมอ1ชนะ4นะครับมีชนะบอร์นมัธ 3-0 นะครับชนะเอเวอร์ตัน 3-1 เป็นบอลถ้วยนะครับแล้วก็ชนะชาลตัน 3-0 เป็นบอลถ้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ชนะซิตี้ 2-1 นะครับแล้วก็มาเสมอคริสตัลพาเลซในแมตช์ล่าสุดกลางสัปดาห์1-1ด้วยกันนะครับภาพรวมเนี่ยนะครับเรื่องของตัวหลักของแมนยูเนี่ยจะมีปัญหาจริงๆก็คือในรายของคาซิเมโร่ที่ไม่สามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็จะมีในรายของดาโลมาซิยาวนะฮะที่ยังไม่ฟิตนะครับนอกจากนั้นก็พร้อมลงสนามหมดนะครับนะส่วนเรื่องของเกี่ยวกับนักเตะที่น่าจับตามองพิเศษนะครับในตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับมี2คนนะฮะของฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยเป็นโทมัสปาเต้ครับที่เป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางคนสำคัญของทีมนะครับนะแล้วก็ฝั่งแมนยูในตำแหน่งที่คล้ายกันเขายกให้เป็นเฟร็ดนะครับจากสื่อเมื่อกี้นี้เลยนะฮะที่มีการเปิดเผยกันออกมานะครับก็มารอติดตามผลงานของทั้งคู่กันนะครับว่าใครจะจัดการเคลียร์กองกลางให้กับทีมได้ดีกว่ากันนะครับนะส่วนเรื่องของ11ตัวจริงของฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยนะครับก็มีการคาดการณ์กันออกมาก็มีอารอนแรมสเดลนะครับในระบบ 4-2-3-1 นะแรมเดลเป็นผู้รักษาประตูตัวจริงนะครับมีเบนจามินไวท์นะครับแล้วก็มีวิลเลียมซาลิบานะครับนะแล้วก็มีกาเบรียลมากาเยสนะครับมีในรายของซิเชนโก้นะแล้วก็มีกาชาก้าโทมัสปาเตซาก้ามาตินโอเดนการ์ดมาเตเนลลี่แล้วก็เอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะฮะในระบบ 4-2-3-1 ส่วนแมนยูเราเนี่ยเนื่องจากว่าคาเซเมโร่ยังไม่สามารถใช้งานได้เนื่องจากติดโทษแบนเนี่ยก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะโดยบางสื่อก็คาดการณ์ไม่เหมือนกันนะครับทั้งมาในระบบแบบเดิมหรืออาจจะมีการปรับมาในรูปแบบ 4-4-2 แบบ diamond ไหมนะครับโดยมีการจัดออกมาแบบนี้ครับก็คือผู้รักษาประตูเป็นดาวิด เด อานะครับแนวรับเนี่ยประกอบไปด้วยไทเรลมาเลเซียเซนเตอร์ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นลุคชอนะครับแล้วก็จับคู่กับวารานที่เป็นเซนเตอร์ฝั่งขวานะครับแบ็คขวาเนี่ยเป็นวันวิซาก้ากองกลาง4คนเนี่ยอัดแน่นๆมาเลยนะครับก็คือแม็กโทเมเนเฟสเอริกเซนบรูโน่นะครับที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเฟสเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายส่วนแม็กโทเมเนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับไปเลยเอริกเซนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางฝั่งขวานะครับหน้าคู่ก็ประกอบไปด้วยกานาโชแล้วก็มาคาดัตฟอร์ดนะครับเนื่องจากว่า choice ตัวเลือกเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีเวคคอร์สเนี่ยแต่ดูเหมือนว่าเกมวันนี้ต้องใช้เรื่องของความเร็วเข้ามาช่วยเหลือเพราะฉะนั้นอาจจะมีการจับกานาโชมาเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าคู่กับแรดฟอร์ดนะครับแล้วก็ไม่มีมาร์ซิยาลด้วยอย่างที่บอกกันไปซึ่งมันก็อาจจะมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันที่จะใช้แผนเดิมครับในระบบ 4-2-3-1 นะฮะโดยอาจจะใส่ในรายของกองกลาง3คนก็คือแม็กโทเมนีเอริกเซนแล้วก็เฟสอัดกองกลางมาแล้วก็เอาบรูโน่เนี่ยไปยืนฝั่งขวานะครับแล้วก็บางจังหวะของเกมยืดหยุ่นเข้ามาตรงกลางเพื่อมาแพ็กตรงกลางให้มันแน่นนะครับแล้วก็ส่วนหน้าตัวเป้าก็เป็นแรดฟอร์ดไปส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยก็มารอติดตามกันว่าน่าจะมีโอกาสเป็นกานาโชหรือเปล่าหรือว่าแอนโทนีเหมือนเดิมนะครับก็อย่างที่บอกกันไปครับพอคาเซเมโร่ไม่สามารถใช้งานได้เนี่ยอาจจะมีการยืดหยุ่นเรื่องของแผนการเล่นพอสมควรนะครับนะอ่ะก็รอติดตามกันนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรครับเกี่ยวกับเรื่องของผลการแข่งขันในเกมวันนี้ครับคิดว่าเราสามารถชนะได้ไหมเสมอหรือว่าแพ้นะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับนะเรื่องของ11ตัวจริงด้วยแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับโอเคส่วนมุมมองของแกรี่เนวิลกันบ้างนะครับที่ได้ออกมาฟันธงเกี่ยวกับผลการแข่งขันในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะพบกับทางอาร์เซนอลนะครับซึ่งเนวิลเนี่ยก็มีการวิเคราะห์ออกมานะครับว่าการที่คาเซเมโร่ติดโทษแบนเนี่ยถือว่ามันเป็นปัญหาใหญ่สำหรับแมนยูครับเพราะว่าคาเซเมโร่เนี่ยมีความสำคัญกับแมนยูเป็นอย่างมากแถมเกมนี้แมนยูจำเป็นที่ต้องเก็บแต้มให้ได้เช่นเดียวกันด้วยมันเป็นเกมสำคัญในวันอาทิตย์ที่ต้องพบกับอาร์เซนอลนะครับในนัดที่ผ่านมาครับแมนยูเคยเอาชนะมาแล้วนะครับโดยที่ไม่มีคาเซเมโร่พวกเขาจำเป็นที่จะต้องเล่นแบบนั้นได้อีกครั้งหนึ่งครับตั้งรับให้เหนียวแน่นที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกที่อาร์เซนอลเนี่ยเล่นกันได้แบบน่ากลัวมากแต่พวกเขาเนี่ยไม่ได้มีตัวเลือกที่ดีสักเท่าไหร่บนม้านั่งสำรองด้วยนะครับแมนยูต้องเอาตัวรอดให้ได้ในช่วงแรกของเกมนะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยก็เล่นเกมสวนกลับได้ดีแต่เมื่อไม่มีคาเซเมโร่เนี่ยผมก็เชื่อว่าทางอาร์เซนอลก็จะเป็นฝ่ายชนะในเกมวันอาทิตย์นี้อีกด้วยนะครับ นี่คือมุมมองของเนวิลนะก็อย่างที่ผมบอกไปครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ส่วนผมเนี่ยมั่นใจในทีมของตัวเองอยู่แล้วนะครับเชียร์แบบเต็มที่เหมือนเดิมนะฮะไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรหรืออะไรอย่างไรเนี่ยผมก็เชียร์แบบเต็มที่เหมือนเดิมนะครับโอเคหลังเกมเจอกันนะครับแล้วก็ประเด็นต่อมาโยงมาที่เรื่องของแอนโทนี อิลองกาครับตามรายงานล่าสุดจากสกายเยอรมันครับก็มีการระบุกันออกมาครับว่าตอนนี้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีการถอยหลังเกี่ยวกับดีลของแอนโทนี อิลองกาปีกดาวรุ่งของแมนยูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยหลายวันก่อนเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงในเรื่องของการที่อิลองกาจะย้ายไปดอร์ทมุนด์แบบต่อเนื่องนะครับดอร์ทมุนด์ให้ความสนใจแหละแล้วก็เข้ามาติดต่อในรูปแบบทั้งยืมตัวแล้วก็แบบถาวรนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเอริกเทนฮากเนี่ยก็ยังแบบไม่ได้อนุมัติหรือว่าให้คำตอบอย่างชัดเจนว่าจะปล่อยนักเตะรายนี้หรือเปล่านะครับจนสุดท้ายเนี่ยทางดอร์ทมุนด์ก็ไม่อยากรอแล้วแล้วก็ถอยหลังไปในดีลดังกล่าวแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนเป้าหมายไปให้ความสนใจนักเตะรายอื่นมากกว่านะครับนี่คือข้อมูลที่มีการเล่นข่าวกันออกมาส่วนนักเตะอีก2คนนะครับที่เอริกเทนฮากมีการบอกปัดไปเนี่ยนะฮะตามรายงานจากเดอะไทม์นะครับสื่อของอังกฤษเนี่ยมีการระบุว่าแมนยูเนี่ยได้มีการบอกปัดทุกข้อเสนอที่มีการยื่นกันเข้ามาเพื่อขอซื้อตัวทั้งสกอตต์แม็กโทมิเนกองกลางของทีมแล้วก็เฮนรี่แม็กไกวร์ในช่วงมกราคมนี้ครับในรายของแม็กโทมิเนเนี่ยนิวคาสเซิลกำลังให้ความสนใจครับนิวคาสเซิลมองว่าทางแม็กโทมิเนเนี่ยเป็นนักเตะที่ตอบโจทย์สำหรับพวกเขานะครับแล้วก็มีเวสต์แฮมด้วยนะที่ล่าสุดเนี่ยก็ให้ความสนใจเวสต์แฮมเนี่ยเขามองว่าแม็กโทมิเนเนี่ยสามารถเป็นตัวแทนระยะยาวของดิแคนไรท์ได้นะครับถ้าเกิดดิแคนไรท์ย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ส่วนแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยครับที่มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมเนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้เป็นตัวหลักไม่ค่อยได้รับโอกาสก็เลยทำให้มีโอกาสย้ายทีมแล้วก็มีหลายๆทีมในอังกฤษแหละให้ความสนใจแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทางเอริกเทนฮากก็บอกปัดไปเป็นที่เรียบร้อยครับโดยที่เทนฮากมองว่าทั้งคู่เนี่ยยังเป็นส่วนสำคัญของทีมต่อไปจนจบซีซั่นนะครับเป็นอย่างน้อยนะแล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับตำแหน่งศูนย์หน้าครับเดอะไทม์เนี่ยก็มีการให้ข้อมูลกันออกมารวมไปถึง MEN ครับสื่อท้องถิ่นโดยสมัยลักคือเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายหลักๆเนี่ยในตำแหน่งศูนย์หน้านะไม่ใช่มีเพียงแต่แฮร์รี่เคนแล้วก็โอซิมเฮนเท่านั้นครับว่ากันว่าทางเอริกเทนฮากเนี่ยยังชอบกอนซาโล รามอสครับศูนย์หน้าของทางเบนฟิก้าเช่นเดียวกันด้วยนะครับที่ก็เคยมีข่าวออกมาอย่างหนักในช่วงหลายสัปดาห์ก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเหมือนกันส่วนอีกหนึ่งรายเนี่ยก็เป็นศิษย์เก่าของเทนฮากเหมือนกันนะครับก็คือในรายของโมฮัมเหม็ดคูดูสนะฮะก็เป็นแนวรุกของทางอาแจ็กซ์นั่นเองนะครับที่เล่นได้แบบหลากหลายนะฮะทั้งมิดฟิลด์ตัวกลางทั้งตัวริมเส้นก็ได้นะครับหรือว่าศูนย์หน้าตัวเป้าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่คือตัวเลือกที่ว่ากันว่าเป็นตัวเลือกเกี่ยวกับศูนย์หน้าของแมนยูในช่วงซัมเมอร์ครับสรุปกันตอนนี้ก็คือ4รายนะที่มีการเล่นกันออกมาอย่างหนักเนี่ยก็คือในรายของแฮร์รี่เคนโอซิมเฮนรามอสแล้วก็คูดูสนะครับที่เป็นเป้าหมายหลักเอาไว้ก่อนได้ไม่ได้ก็รอติดตามกันในช่วงซัมเมอร์แล้วกันนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ